ต่อจากนี้ชีวิตจะไม่ยากจนอีกต่อไป เพียงพกสิ่งนี้ติดกระเป๋าสตางค์เงินไหลมาเทมา เรียกทรัพย์นำโชค น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ ไม่อับจนเพียงพกสิ่งนี้ติดกระเป๋าสตางค์เงินไหลมาเทมา เรียกทรัพย์ รับโชค ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sasomboon_channel ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดรับโชคชะตา รับทรัพย์รับโชค ให้กระแสบุญและความโชคดีติดตัวท่านไปตลอด เพียงพิมพ์คำว่าสาธุลงในช่องคอมเมนต์ ดวงชะตาของท่านจะวนเวียนอยู่ในกระแสบุญนี้ตลอดไปค่ะ เงินไหลมาไม่ขาดสาย รวม7สิ่งนำโชคที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ช่วยเรียกทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ ถามว่ามีใครบ้างไหมที่อยากจะรวยและอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วต่อให้ไม่ต้องรอฟังคำตอบก็พอจะเดาได้ว่าทุกคนก็อยากจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย มีเงินเหลือใช้ไม่ขาดมือกันทั้งนั้น แม้ใครต่อใครที่ชอบพูดกันว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าความสุขทางโลกทั้งหลายนั้นมันต้องใช้เงินซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า กระเป๋า หรือแม้แต่ทริปการท่องเที่ยวในฝันก็ล้วนต้องจ่ายออกไปเพื่อให้ได้มาทั้งนั้น แบบนี้ถ้าเรายังอยากมีความสุขในทางโลก ยังติดอยู่กับความสุขภายนอก เรื่องเงินเลยถือเป็นสิ่งสำคัญ และยังมีความจำเป็นอยู่นั่นเอง ดังนั้นเราจึงมีตัวช่วยดีๆมาเป็นตัวช่วยเปิดทางให้เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย ด้วย7สิ่งของนำโชคที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ใครอยากเปลี่ยนสถานะมาเป็นว่าที่เศรษฐี เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งของนำโชคอย่างแรกก็คือ ข้าวสาร 21 เม็ด ต้องขอบอกเลยว่าข้าวสารถือเป็นอาหารหลักที่สำคัญมากๆสำหรับคนไทยเรา และคนอีกหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ แบบนี้ ข้าวเลยสามารถสื่อความหมายถึงชีวิตที่ดีและความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า หากเก็บข้าวสารจำนวน 21 เม็ดพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ จะช่วยลดการจับจ่ายใช้สอยเงินออกไป และช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ากระเป๋าสตางค์ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนใช้เงินเก่ง ใช้เงินตามใจตัวเองอยู่บ่อยๆ ก็อาจจะลองนำข้าวสารใส่ซองหรือถุงเล็กๆ แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูนะคะ วิธีนี้อาจช่วยให้ท่านมีเงินเก็บบ้างก็ได้ สิ่งของนำโชคข้อที่2นั่นก็คือ แม่เหล็กดึงดูดเงิน ซึ่งเอาจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของคนเราในแต่ละวันนั้น ก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น คือมักจะมีเรื่องที่หยิบเงินออกไปใช้จ่ายเยอะแยะไปหมด ไหนจะค่ารถโดยสาร ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายอีกมากมาย การที่จะเก็บเงินไว้กับตัวแบบไม่ควักออกไปจ่ายเลย คงจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าหากท่านใดอยากจะเสริมดวงในเรื่องการเงิน ให้มีใช้แบบไม่ขัดสน ก็ต้องลองพกแม่เหล็กเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าแม่เหล็กจะช่วยดึงดูดเงินที่ใช้จ่ายออกไป ให้มีเงินก้อนใหม่กลับเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ ใช้เงินเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ สิ่งของนำโชคอย่างที่3นั่นก็คือ กระจกพกพาอันเล็กๆ สำหรับผู้หญิงแล้วของสิ่งนี้จัดว่าเป็นของต้องมี เพราะว่าบางช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจ ก็ต้องหยิบกระจกขึ้นมาส่อง เพื่อเรียกความมั่นใจกันสักหน่อย แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าการพกกระจกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นั้น ยังเป็นอีกหนึ่งทริค ที่ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและส่งเสริมโชคลาภได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยสำหรับเราแนะนำว่าให้ลองหากระจกทรงกลมขนาดพกพาอันเล็กๆ ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ แล้วก็ต้องดูให้ดีๆด้วยว่า กระจกอันนั้นต้องไม่แตกหรือมีรอยร้าวเด็ดขาดนะคะ เท่านี้ก็จะช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋า และทำให้สถานะการเงินของท่าน มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สิ่งของนำโชคอย่างที่ 4 นั่นก็คือเหรียญเงินโบราณ ถ้าอยากจะเรียกเงินเรียกทรัพย์ ให้ตบเท้าพากันเข้ากระเป๋าสตางค์แบบไม่ขาดสาย สิ่งของนำโชคที่ช่วยเสริมโชคลาภในด้านการเงิน ที่หาได้ง่ายๆ นั่นก็คือเหรียญเงินโบราณนี่แหละ นั่นก็เพราะว่าเหรียญเงินโบราณเป็นเงินที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนจับจ่ายใช้สอยมาเป็นเวลายาวนานหลายพันปี มีความเชื่อว่าเหรียญยิ่งเก่ามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ พอพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็ช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้มีความคล่องตัว มีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ไม่ขาด แถมยังช่วยดึงดูดความโชคดี เข้าหาตัวได้อีกต่างหาก ใครที่กำลังกลุ้มใจในเรื่องการเงิน ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะปลดล็อกตัวเองไปเลยก็ได้ สิ่งของนำโชคอย่างที่ 5 นั่นก็คือ เครื่องรางสีทองเหลือง หรือสีเงิน ท่านเคยสังเกตเหมือนกันหรือเปล่าว่า เครื่องรางของจีนส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะเป็นสีทองหรือสีเงิน นั่นก็เพราะว่ามีความเชื่อกันว่า ทั้งสองสีนี้เป็นสีมงคลที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และยังช่วยเสริมโชคลาภให้ชีวิตปังๆแบบสุดๆ แล้วใครที่อยากจะเสริมดวงด้านการเงินหรือเปิดทางเรียกทรัพย์เข้าหาตัว ก็ให้ลองหาเครื่องรางสีทองเหลือง หรือสีเงิน พกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลานะคะ โดยสามารถเลือกได้ตามความชอบหรือความสะดวกในการพกพาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางชิ้นเล็กๆ หรือชิ้นใหญ่ๆ ก็ช่วยหนุนการเงินให้ดีขึ้นได้ทั้งนั้น สิ่งของนำโชคอย่างที่ 6 นั่นก็คือธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลข 8 แน่นอนว่าจะมีสิ่งไหนเหมาะที่จะใส่กระเป๋าสตางค์มากกว่าธนบัตรกัน ซึ่งเราก็มั่นใจว่าทุกๆคนก็คงจะมีธนบัตรติดกระเป๋าสตางค์กันทั้งนั้น แต่จะเป็นแบงค์20 แบงค์ร้อย แบงค์พัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินในช่วงนั้นๆ แต่ถ้าหากใครอยากจะมีเงินเก็บหรือเงินไหลเข้ากระเป๋ามากกว่าที่จะหยิบออกไปใช้ ก็ขอแนะนำว่า ให้เก็บธนบัตรที่มีเลขลงท้ายอย่างเลข 8 ใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าเลข 8 เป็นเลขมงคลที่จะช่วยเรื่องความมั่งคั่ง มั่นคง และหนุนดวงด้านการเงิน ให้มีกินมีใช้ตลอดเวลา และถ้าจะให้ดีแล้วก็ อย่าลืมธนบัตรที่มีเลข 8 ต้องเก็บแยกไว้ในอีกช่องของกระเป๋าสตางค์นะคะ จะได้ไม่เผลอหยิบปนไปกับเงินที่ใช้จ่าย เดี๋ยวความโชคดีจะหายวับไปอยู่กับคนอื่นแทนนะคะ และสิ่งของอย่างสุดท้ายนั่นก็คือหินสีดำ หรือสีเขียว ในการเสริมดวงเสริมโชคลาภ เรียกความโชคดีเข้าหาตัวนั้น นอกจากจะใช้วิธีขยันทำบุญหรือบูชาเครื่องรางของขลังแล้ว ท่านยังสามารถพึ่งพลังของหินนำโชคได้เหมือนกัน เพราะว่าหินสีแต่ละสีนั้นก็มีคุณสมบัติช่วยส่งเสริมโชคลาภในด้านต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ที่สำคัญหินยังเป็นตัวแทนของธาตุดิน ที่แสดงถึงรากฐานที่มั่นคงอีกต่างหาก และถ้าอยากจะเสริมดวงในด้านของการเงินให้ปังสุดๆ แบบที่หยุดไม่อยู่ ก็แนะนำให้พกหินสีดำหรือสีเขียวใส่กระเป๋าสตางค์ ก็จะช่วยหนุนนำเรื่องการเงินได้ แล้วก็อย่าลืมเลือกหินสีนำโชคขนาดพอดีพอดีไม่ต้องใช้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าสตางค์จะฉีกเอาได้ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งนำโชคด้านการเงินทั้ง 7 อย่างที่อยากจะแนะนำให้ท่านทั้งหลาย ลองหามาพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ โดยเฉพาะใครที่อยากจะเสริมดวงด้านการเงินให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรืออยากให้สถานะทางการเงินราบรื่นขึ้น ไม่มีอะไรติดขัด ก็ลองทำตามดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่า ท่านที่อยากจะมีเงินใช้ มีเงินเก็บแค่พกของดีของเด็ดติดตัวอย่างเดียวคงไม่ได้ผล แต่ตัวท่านเองก็ต้องขยันทำมาหากิน ขยันเก็บเงิน และมีนิสัยประหยัดอดออมไว้ด้วยเช่นกัน แบบนี้ถึงจะช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้ปังได้ยิ่งขึ้น ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไร หากวิธีที่ Sasomboon_channel แนะนำนี้ได้ผล ขอท่านผู้ฟังได้โปรดเผยแพร่ความรู้นี้ ออกไปให้เป็นธรรมทาน เพื่อตัวท่านเองก็จะได้บุญไปด้วยเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์เจ้าของเรื่องราวจากทุกแหล่งที่มาที่ Sasomboon_channel ได้รวบรวมมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา หากทุกท่านชื่นชอบเรื่องราวดีๆ ที่นำเสนอนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และหากท่านใดพร้อมที่จะอยู่ในกระแสบุญนี้ ขอจงพิมพ์สาธุมาในช่องคอมเมนต์ เพื่อเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สำหรับเรื่องราวที่นำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญ สาธุ